สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมีเคล็ดลับนะครับ ในการคั้นมะนาวหรือบีบมะนาวนะครับ บีบยังไงนะครับ ไม่ให้มีรสขมนะครับ เพราะว่า เราบางครั้งนะครับที่เราบีบใส่พวกต้มนะครับ หรือใส่อาหารเรานะครับ ก็จะมีรสขมติดมานิดๆนะครับ สาเหตุที่มีรสขมติดมานะครับ เพราะว่า เจ้ามะนาวเราครับ บริเวณเปลือกมะนาวนะครับเขาจะมีน้ำมันนะครับ เราต้องทำการเอาน้ำมันออกก่อนนะครับ ถึงจะไม่มีรสขมนะครับ วิธีการเอาน้ำมันออกจากเปลือกนะครับ ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผม มีวิธีแนะนำนะครับ วิธีนั้นก็คือนี่ครับใช้ น้ำร้อนนะครับ หรือน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็จะเทใส่ถ้วยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่มะนาวลงไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ครับเราก็จะแช่ไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีหรือสามนาทีนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ พอโดนความร้อนนะครับ น้ำมันเขาก็จะระเหยออกมานะครับ น้ำก็จะเปลี่ยนสีนะครับ สาเหตุที่ทำให้ มะนาวเรานะครับ มีรสขมนะครับ เวลาเราบีบหรือคั้นนะครับ ใส่อาหารก็รู้สึกว่าจะมีรสขม ก็แช่ไว้ครับ เพื่อให้ น้ำมันที่เปลือกนะครับ ได้ระเหยออกมานะครับ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้มาแนะนำนะครับ เพื่อ หลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะครับ นี่ครับ แล้วก็แช่ไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ จากนั้นเราก็ เอามาคั้นได้เลยนะครับ จะไม่มีรสขมนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากธนวัฒน์ Channel นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ